ยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเต
นานิกตวานลพันตเทปตากินเนภวตุสัพพมัง พระเทวตาสัพพพุทธัง นัตตาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธรรมา สุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัตตาโสทิภวันตุเต
ที่ไอ้นู่นอ่ะ ที่สนามขับรถอ่ะ ไม่ได้เสียบานาไม่มี เขายังขับไปเลย ถ้าใครยังไม่ชอบ ชอบเปลือก นี่ในสนามขับรถที่บานามี เฮีย อาจจะบอกว่า เคย ที่ไม่เยอะเราก็จะสู้เหมือนกันนะไอ้นี่ถ้ามันอยู่ตัวเดียวที่กลัว ตัวถ้ามันอยู่สองตัวมันสู้ตายนะ เลย เลยเลยวะบ้านี่
คือคือกูอะอยากจะไปข้างหน้าไอ้เหี้ยแต่มันมันมันเป็นโดนหัวขวาเจมส์ กูกูต้องเงี้ย ไอเดีย เห็นด้วยเหรอ
คุณสอบนอกตารางใช่ไหมรอบนี้
สอบสอบ
เมื่อเช้า
สอบไปแล้วเมื่อวาน วันเนี้ย ความจริงมันเซ็ตอย่างนี้เลยไม่ใช่แค่สั่งแต่ความจริงมันต้องแบบ เป็นข้าวสารเออถือไว้
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ
เดี๋ยวลูกๆไปที่โบสถ์ก่อนตรงนั้นหลังโบสถ์เนี่ยถ่ายรูปก่อน